เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เงินชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เท่ากับปัจจุบันนะ โดยประมาณคือ หกหก ลบ สี่สอง ก็คือ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะได้เป็นบำนาญชราภาพนะครับ ซึ่งจะได้รับร้อยละ ยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน มีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีนะครับ จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท จะได้รับบำนาญเท่าไหร่ วิธีการคิดนะครับ เรามาคิดส่วนเกินกันก่อนนะ มาดูส่วนเกิน ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน วิธีการคิดนะครับว่าส่งเกินมากี่ปีนะครับ ก็ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมา สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่คุณ จะได้ไปตลอดชีวิตนะครับ ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เท่ากับ สามพันแปดร้อยแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เท่ากับ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ คิดดังนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ก็เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิตนะครับ ด้วยจำนวนตัวเลขตัวนี้นะ นี่คือตารางนะครับ ในกรณีที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมมานะครับ ด้วย จำนวนปีอื่นๆ แล้วก็ด้วย หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ก็จะได้รับดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะว่าณปัจจุบันนะครับ อาจจะสูงสุดนะครับจำนวนปีสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี แต่คลิปเรานะครับอ่อนไปเรื่อยๆ ในอนาคตนะครับ อีก สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ บางคนอย่างผมเนี่ย ถ้าผมทำงานไปจน หมดอายุเนี่ย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ ได้รับหรือได้ส่งจำนวนปีที่เยอะๆนะครับ ก็มีสิทธิ์จะได้รับบำนาญที่เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นส่ง สามสิบสี่ ปีได้สาม ได้ สี่พันสามร้อยสี่สิบหก บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้ สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้ สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท ส่ง สามสิบ ปีได้ สามพันแปดร้อยแปด บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้ สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สามพันสี่ร้อยห้า บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ